เลยแต่ว่าแม่เน้นให้แค่หกหนึ่งกับหกแปด หกน่ะมันเป็นวิ่งรูดเลยเป็นหลักสิบ
ครับ อืม
หก ค่ะ
มันสิ มันสิคล้ายๆกับของเก่านะแม่เนาะแต่ว่าเป็นคำยืนยันโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
ค่ะคล้ายๆกันแต่ว่าแม่มาเน้นเน้นย้ำ อ่า
อ่า
เน้นย้ำให้
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมันขอทวนด้วยครับแม่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับอ่าโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายของ
ค่ะ
แม่ เอฟ ซี นครพนมนะครับ โค้งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
บน เด่นวิ่งคือเจ็ดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะมีศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดมีอยู่สองคู่
จ้า
เลขหลักร้อยจะมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้า
จ้า
ครับ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นจับนี่เพิ่นสิจับสิเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิจับห้าเจ็ดสอง
จ้า จ้า
ห้าศูนย์เจ็ด
จ้า
แปดศูนย์เจ็ด
จ้า
แล้วก็สองศูนย์เจ็ด
จ้า
ครับ แต่น้ำหนักทอกันเนาะแม่เนาะเลขสามตัว
จ้า จ้าจ้า
ทุกหางน้ำหนักทอกัน
จ้า
ส่วนล่างนะครับ ล่างสองตัว
ค่ะ
สองตัวล่าง เด่นวิ่งคือหก
ค่ะ
จับคู่มีอยู่สองคู่คือหกหนึ่งกับหกแปด
ค่ะ
อ่าถูกต้องป่ะครับแม่ครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับผมอ่า
ค่ะ
มั่นใจล่างหรือบนหลายครับแม่ครับ
แม่ว่ามั่นใจทั้งสองเลยงวดนี้มั่นใจทั้งบนทั้งล่าง
มั่นใจทั้งสองอืม
มั่นใจทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้
จะได้เฮเลยเป็นบ่แม่
ค่ะได้
อ๋อ
<laughs> ขอให้โชคโชคมันมันเสร็จปีใหม่แล้ว
ครับมีเงิน
จ้าเลย
มีเงินไปเที่ยวปีใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้าได้มีเงินมีทองเที่ยวปีใหม่เนาะ
ครับ
อืม
ผมก็ภาวนาอยู่ให้
ค่ะ
เอฟ ซี โชคดีใส่ปีใหม่เด้อผมว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ตั้งหน้าตั้งตารอเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นก็ติดตามอยู่ตลอดเนาะครับแม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นโชคดีใส่ปีใหม่คักๆเลยเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี นี่ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาทั้งมวลทั้งลางย่างกี่ไร่ก็เอาย่างกี่ไร่ว่าโซว่าสิบ่ไม้หรือกับหมาลางสิเนาะแม่เนาะ
แมน แมน
เพราะว่าก็คนที่ได้เอ่อ สลากกินแบ่งไว้ได้ลอตเตอรี่ไว้ก็สิได้โชคดีไปนำกันพร้อม
ค่ะค่ะ
ครับ คันว่าสามตัวว่าสั้นคัน
หลักหก ล่างค่ะ
คันสามตัวบ่เข้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ให้เป็นเลขหน้าเลขหลังไปเนาะแม่เนาะพอได้ค่าน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะแมน
อืม
อืม
มัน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 มีหลายอย่างอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
อ่าให้อยากให้โชคดี
ค่ะ
ครับเอาขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยครับเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผมอ่าบ่รบกวนคุณแม่หรอกครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะค่ะ
นะครับแนวทางของ คุณแม่ เอฟ ซี นครพนมนะครับ งวดนี้ก็ตามที่พี่น้องได้ยินได้ฟังนะครับเพิ่นบ่ให้หลายนะครับ บนสองคูล่างสองคูนะครับ จัดให้นะครับบนสองคู่ล่างสองคู่นะครับ แม่ เอฟ ซี นครพนม เพิ่นจัดมาให้ อ่ะปรับกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ แคปหน้าจอนะครับเด้อ <coughs> ขออภัยพี่น้องท่านผู้ชมนะครับแหดคอ เป็นคอแห้ง เดี๋ยวผมสิโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับขึ้นหน้าจอพี่น้องเบิ่งแต่แคปเอาแล้วก็หรือว่าแต่จดเอานะครับ ผมก็บ่อยากโชว์โดนปานใดนะครับ แคปเอาเด้อครับเด้อจะได้เร็วๆนะครับ นี่นะครับเป็นแนวทางของแม่ เอฟ ซี นครพนมเต็มๆนะครับ บนมีสองคู่นะครับ มีศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสองนะครับบน โค้งสุดท้ายนะครับเด้อพี่น้องท่านผู้ชมอย่าอย่าสับสนนะครับอันนี้โค้งสุดท้ายคลิปสุดท้ายแล้วนะครับของงวดวันที่ สิบหกนะครับอาผมลืมเขียนวันที่นะครับ สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเขียนวันที่ซะก่อน นะครับ เขียนวันที่ให้ซะก่อนนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เขียนอันนึงกับเรืออันนึงตอนนี้นะครับ นี่นะครับ งวดสิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มีตัวนี้นะครับสามตัวนี้เพิ่นจับให้ห้าเจ็ดสอง ห้าศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด นะครับ เพิ่นแสดงว่าเพิ่นเน้นที่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะกันกันตามสายตาของพ่อเฮงที่เบิ่งซี่นะครับส่วนล่างนะครับล่างเพิ่นก็ให้หกนะครับหกอยู่หลักสิบคือกันนะครับ คล้ายๆกับของอาจารย์ท่านอื่นคือกันนะครับหกอยู่หลักสิบมีหกหนึ่งกับหกแปดเท่านั้นนะครับ มีหกหนึ่งกับหกแปด บ่เปลืองนะครับบ่เปลือง บ่ได้ลงทุนหลาย พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพราะว่า แอดมินก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับเอาแนวทางของเพิ่นมาให้พี่น้องได้เบิ่งในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พี่น้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับสิชมเป็นสถิติไว้ก่อนก็ได้นะครับเบิ่งไว้เป็นสถิติ หรือว่าอย่าเฝ้าไปลงทุนนะครับเบิ่งไว้เป็นสถิติเบิ่งไว้ เป็นแนวทางซื่อๆก็ได้นะครับอันนี้เป็นการนำเสนอนะครับแนวทางสูตรคำนวณของคุณแม่ เอฟ ซี นครพนม นะครับ สำหรับงวดนี้ ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ บางท่านอาจสิบ่ทัน เอา นะครับแคปเอา ให้สุขโศกมันมันกับแนวทางของเพิ่นนะครับเด้อเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องต้องการอีหยังนะครับเพิ่นเพียงแค่อยากนำเสนอให้เบิ่งนะครับเพิ่นอยากให้เบิ่งให้ชม ว่าแนวทางของเพิ่นนี่การคำนวณของเพิ่นมันเป็นจังใดนะครับเพิ่นบ่ได้เรียกร้องนะครับ เพียงแค่แค่อยากนำเสนอให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับ บ่มีค่าหยังนะครับเพิ่นให้มาซื่อๆ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกับ การคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยครับเด้อนะครับอาจารย์ทุกอาจารย์นะครับท่านให้มาท่านไม่ ลอกเอ่อไม่เรียกร้องนะครับบ่เรียกค่าเรียกราคาหยังนะครับเพิ่นแบ่งปันมาเพื่อให้พี่น้องได้ ชมไปเป็นแนวทางนะครับ ขอให้พี่น้อง ทุกท่านทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงโชคๆมันๆนำกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ